สวัสดีครับเพื่อนๆฮะ ขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับ อยู่กับผม Pingac ครับผม ก็อยู่ในรายการ ที เอส แอล แปด รอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายนะฮะ เป็นการแข่งขันแบบ Best of three ครับ เสมอกันอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง เกมครับผม การเจอกันระหว่าง Scarlett และก็ Byun โอเค อยู่ทางฝั่ง Byun ครับผม Blue Terran ฮะ สายล่างของแผนที่ Atmosphere แอล อี โอเค เจอ Zerg สิบสี่ Supply Depot เลยครับ แล้วก็น่าจะปิด ramp safe safe หน่อย ไม่งั้นไปเล่นสายล่างก็จะเหนื่อยฮะ แพ้ตกสายล่างครับ ชนะก็อยู่สายบนลุยต่อไปในรอบ สิบหก คนสุดท้าย นี่ก็ Scarlett ครับ Zerg ครับผม อยู่ขวาบนของแผนที่ สิบหก ขึ้นอะไรไหม ผมกำลังจะดู สิบหก สิบหก hatch อ่าฮะ โอเค สิบหก hatch ครับ อืม ไม่ชีตอะไรฮะ หนึ่งแก๊ส หนึ่งบังเกอร์ เอ้ย หนึ่งบังเกอร์อีกแล้ว หนึ่ง barrack ครับ จิตหลุดลอย โอเค ขอบคุณ Subscribe นะฮะ ถือโอกาสนี้ฮะ ระหว่างช่วงต้นเกม ขอบคุณ Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์พูดคุยกันครับผม ยังไงคือก็เพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ก็ยังไงคุยกันได้เลยครับ เพราะว่ามันน้อยอยู่แล้วอ่ะ เพราะยังน้อย พอน้อยอย่างนี้ปุ๊บความ toxic ความอะไรผมว่ามันยังคุยกันได้ ค่อยๆคุยกัน รวมถึงผู้ที่มีทุนทรัพย์สมัครทำให้ช่องของผมอยู่ต่อไปด้วยกันได้นานๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย หรือสำหรับเพื่อนๆที่มีกำลังและอยากสนับสนุนก็กดปุ่มสมัครได้เลยฮะ เริ่มต้นเพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง เอส วี มาสเกลแล้ว โอเค Expand Base สองครับ สำหรับทางฝั่ง Byun ฮะ Hatch เสร็จแล้วครับ Scarlett Queen กำลังจะมา cover สอง unit นะ ทางฝั่งนี้ขึ้น Reactor อ่าฮะ แล้วก็ Factory ครับ Orbital Command เรียบร้อย เรียกมิวลงมาเร่ง Income พอพอเป็นเกมสามคุณจะได้เห็นการเล่นแบบไม่ไม่ชีตไม่รัด ไม่โยโร ตามแบบแผนเดาเทคกัน วัดสเต็ปนะฮะ โอเค Scarlett ก็นั่นแหละครับ ตาม timing Zerg ฮะ hatch ที่สามมาแล้วครับผม สองนาทีครึ่งเท่านั้นเอง เป้าหมายของ Zerg ในช่วงต้นเกมทำยังไงก็ได้ฮะ ให้ hatch นำครับ base ต้องนำ base นำเสร็จก็อย่าลืม creep tumor ครับ ยิ่ง creep tumor กว้าง vision ก็จะยิ่งเยอะฮะ แล้วก็ mobility ของ unit ก็จะได้เปรียบครับ อันนี้ไม่รู้ได้ยินเสียงจิ้งหรีดอีกหรือเปล่า คือก่อนอัดเนี่ยผมเช็คแล้วนะว่ามันหยุดแล้ว พอเริ่มอัดปุ๊บจิ้งหรีดมาอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย เห็น Hellion ออกมาครับผม แล้วก็ starport เสร็จแล้วนะ ทางฝั่ง Byun ฮะ แล้วก็มี Medivac ครับ ยังไม่เกิดการ harass กันเกิดขึ้นเลย สาม นาทีแล้วฮะ ไม่มีทั้ง Reaper ไม่มี Marine ไม่มี Zergling ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ เล่นกันโคตร safe เลยฮะ ถ้าเป็นหมากรุกนี่ก็ผูกขากันรัวๆครับ ไม่กินกัน ยืนจ้องหน้ากันอยู่รอคนพลาด Scarlett ครับ ส่ง Zergling สามตัวมา scout ฮะ ตรงนี้ปิด wall ครับ กัน base หลักสอง base ของเขานะ Byun โอเค เข้าสู่ช่วง harass phase แรกครับ ทางฝั่ง Byun เลือกไปเป็น drop Marine รวมถึงพร้อมกับ Hellion สามครับ โอ้ย เรามาไล่เจอเรียบร้อยเลย เฮ้ย เก็บ speedling ชุดนี้ได้ครับ แต่ Queen มาดักหน้าปากซอยไว้ แล้วจังหวะนี้เจอ Overlord ครับ ตัด supply block ได้ครับ แหม Scarlett โดนลูบคมไปหน่อยละ น่า เล่นซ้ายแล้วก็มาขวาครับ ได้โดรนไปอีกสามครับ Byun นะ ธรรมดาที่ไหน เพราะ Queen เมื่อสักครู่นี้ต้องไหลไปทางซ้ายไง เออ มันมี drop Marine มาครับ กะว่าจะมากัน Overlord แต่กันไม่ได้ แต่ Marine ก็ไม่ได้จะ push เข้าไปต่อมาดึงจังหวะให้ Hellion เข้าไปทางขวามือครับ เป็นการเล่นจังหวะได้ดีครับ Byun กำลังจะขึ้น Armory ด้วย เล็งเหลี่ยมกันอยู่ฮะ ตรงนี้ Baneling กับ Zergling พร้อมครับ จังหวะนี้ Byun ยังไงเอ่ย รอ tech นี่ฮะ Armory tech Hellbat ครับผม พอเป็น Hellbat ปุ๊บ Medivac เขาจะ heal ได้ฮะ อู้อู้เยอะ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 อู้ Baneling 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 โอ้โห แน่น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 ครับแหม Banshee มาก็เข้าไม่ได้แล้วฮะ นี่ฮะ พลังของ Queen คือ Queen นี่เรียกได้ว่า unit harass ต้นเกมเนี่ย Queen สามารถกันได้หมดเลย ดูความสูญเสีย Scarlett เสียเยอะกว่าครับ ก็นั่นแหละครับ Baneling ครับ แต่ก็ easy อะ mass กลับมาได้ไวกว่าอยู่แล้วครับ Zerg รวมถึงทรัพยากรที่ใช้ใช่ไหม แต่มันใช้เยอะกว่านะดูแต่ความรุนแรงมันนั่นแหละครับ ตามที่เห็นนะ โดนไปกี่ตัว โดนไปสี่ครับผมแลกไปกับ Zergling สี่ก็คือ Baneling สี่ตัวนั่นนะ ตอนนี้เป็นช่วง tech timing ฮะ แล้วก็เข้าสองจุดพร้อมกันเหมือนเดิมครับ Byun ฮะ ขวานี่หลอกล่อด้วย Hellbat Marine ครับ ตรงนี้ก็เป็น Banshee ครับ ไหลกันไปถึงแนว Mineral Line ฮะ ถึงจะมี Spore Crawler คุมเอาไว้แต่ก็โดนตอดโดนไปถึงสี่ unit ครับ ตัด income ไปฮะ สร้างความรำคาญให้กับคู่ต่อสู้ครับ Byun ทางฝั่ง Scarlett ก็เอา Queen มาคุมนะ แต่มันออกนอก Detection ก็มองไม่เห็นเพราะไม่ได้มี Overseer บินตามครับ มีเป็นแค่ Spore Crawler เท่านั้น Energy หมดแล้วครับ Banshee Cloaking มันก็ไม่ซ่อนตัวแล้วนะ Comp ใหม่มาครับ ตอนนี้มี Siege Tank เข้ามาเติม comp ฮะ Siege Tank Hellbat Marine แล้วก็ Medivac ครับ ไล่สแกนถ่าย creep tumor ไปก่อนกำลังจะโดนล้อมหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ Queen Queen หลุดไมโครไหมยางยางแหม Scarlett ฮะยัง heal อยู่ยัง heal อ่าหลุดมาตัวหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ แล้วกำลังจะเสีย hatch ฮะตำแหน่งไม่ค่อยดีหรือเปล่าเอ่ยยังกันได้อยู่นะยังไม่เอาครับผม อ้าวแล้วเจอ Siege Tank ฮะ Siege Tank เรียบร้อยไปแต่เขา push hatch มาจังหวะนี้ Zergling ฮะ rush เข้าไปถึง Siege Tank ครับพยายามจะเก็บ Siege Tank ไม่ได้ครับ Hellbat ฮะ control Siege Tank ได้ครับแต่ด้านหน้าก็ตี hatch ไม่แตกเหมือนกันครับ Queen ก็รุม heal เข้าไป เสีย Hellbat ไปพอสมควรเลยทีเดียวครับ โอ้โหจะพังเอาครับ Banshee หาเหลี่ยมเข้าอยู่ก็ได้จนได้นะเออต้องเลื่อน Spore Crawler ไปแทนนะ แล้วจังหวะนี้ยังไงเอ่ยฮะการไมโครครับสองกรุ๊ปพร้อมกันยิง Sporing Pool ครับ Scarlett หัวร้อนแล้วหรือเปล่าพยายามจะ all in เข้าใส่เลยฮะรอบนี้ Baneling ไหลมาไหลมาโอเคได้ Marine ไปกรุ๊ปหนึ่งเหมือนกันครับแล้วก็การ hatchery เอาไว้ได้ครับจะทำไงกับ Banshee นี้ดีโอเค Overseer มาครับแล้ว Queen ก็เก็บ Banshee จอมหน้ารำคาญไปได้หมดแล้วครับ เหลือที่ทับหน้าบ้านตรงนี้เท่านั้นแล้ว Byun supply drop อยู่ฮะกำลัง mass up กลับขึ้นมาใหม่ครับ มี comp มาเติมครับเป็น Siege Tank เพิ่มเติมมากับ Marine นั่นเองทางฝั่ง Scarlett ก็พยายามจะเอากำแพง Queen กันเอาไว้ครับ hatch อันนี้ของเขาครับแล้วก็อ้อมมาแนวซ้ายจังหวะนี้ครับมีกำแพง Marine กันเอาไว้อยู่แต่เหมือนจะไม่อยู่หรือเปล่าครับเจอ overrun ฮะ overrun by Baneling ครับเรียบร้อยไปครับไหลยาวไปถึงเข้าไม่ได้ครับ Scarlett ต้อง mass up กลับขึ้นมาใหม่ครับ รอเลยฮะ รอ Zergling มาครับ รอ Zergling มาแต่น่าจะต้องเสีย hatch นี้ไปแล้วหรือเปล่าเอ่ย แล้วมันต้องม็อบมาเป็นทางฝั่ง Baneling อีกนะ เรียบร้อยครับ เสีย hatch นี้ไปครับ mass up กลับขึ้นมาไม่ทัน แล้วจังหวะโดรนจะถอยไป Byun ได้มาหนึ่ง base ค่อนข้างเสียไปเยอะเลยครับ Scarlett จังหวะนี้ เลือกทำเลการสู้ได้ดีนะ Zerg มันต้องวิ่งอ้อมมา แล้วทาง Byun ก็รู้ครับ ตั้งกำแพง Marine ฮะ ตันเอาไว้ให้ Siege Tank ครับ เมื่อสักครู่นี้แล้ว Liberator มาโซนให้เลยแล้ว โอเคฮะ มีทั้ง Liberator โซนให้ แล้วก็มีในส่วนของ Siege Tank ครับ Siege Mode แล้ว Marine ไงเข้าไปฮะ ยืนเป็นกำแพงสวยงามมากเลย แต่จังหวะนี้ยังไง Scarlett สวนด้วย Zergling ครับ มาฮะ เอาฮะ เอส ซี วี ละลาย ละลายครับ ละลายครับ อ่ะ โอเค แต่ตรงนี้ก็จะกันกันยังไงหรือเปล่า หรือไม่กันแล้วครับ Baneling ฮะ ต้องหาเหลี่ยมเข้าดีๆครับ สู้ใน creep ของตัวเองด้วยครับ แหม แต่เหลี่ยม map มันไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่เลย ยังไงเอ่ย พยายามจะไหลเข้ามา ไหลเข้ามา เจอยิงไคยิงไคยิงไคครับ จังหวะ Byun ไคครับ โอ้ย เจอดักหน้าปากซอยด้วย ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะ แต่ก็เสียไปเยอะเหมือนกันครับ Baneling ต้อง mass up มารอบนี้เป็น mass up เป็น Mutalisk ครับ Scarlett นะ เปลี่ยน comp unit แล้ว โอ้ย เก็บกลับขึ้นไปได้แค่สองลำเท่านั้น แต่ก็เสียไปเยอะเหมือนกันรอบนี้ฮะ มา harass ทางด้านซ้ายบ้างครับ mineral line แตกพ่ายไปครับ Scarlett น่าจะเสีย hatch หรือเปล่าเอ่ยฮะ แต่ Muta มาแล้ว แต่ Muta ต้องไปรวมกันกลุ่มใหญ่นิดนึงฮะ มีน้อยไม่ค่อยทรงพลังครับผม unit ชนิดนี้ โอเค Muta มาเรียบร้อยละลายหมดครับ เคลียร์ Marine ชุดนี้ไปได้กันในส่วนของ hatchery ไปได้ฮะ แล้วทางฝั่งซ้ายใช้ Queen กันครับ แล้ว Siege Tank ก็เป็นขนมกรุบของ Muta แน่นอน รวมถึงในส่วนของ Medivac ครับ โอ้โห เหมือนโกรธใครมา เหมือนโกรธใครมา ยังไงแล้วขากลับจังหวะนี้เจอเจอ Marine มาซ้อนพอดีครับ ต้องถอยมาก่อนครับ Muta ของ Scarlett เสียโดนไปถึงแปด unit ครับ แล้วมาต่อกันที่ hatchery ตรงนี้เลยฮะ ไม่ได้หยุดพักผ่อนกันเลยครับ mass up unit ใส่หน้ากันรัวๆ เป็น Muta กับ Queen มากันนะครับผม แล้วก็เอาโดรนนะมาตันหน้าไว้ครับ โอ้โห โอ้โห จะเก็บให้หมดนะ พยายามจะเก็บให้หมด supply drop นะ แต่ก็ mass up กลับขึ้นมาใหม่เหมือนกัน ไม่ยอมกันเลยครับ จังหวะนี้ Siege Tank เรียบร้อยฮะ Queen นะ รุมทำลายไป แล้วมา hatch ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรกันเลยครับทางฝั่ง Scarlett เพราะ army อ่ะมันโยกไปอยู่ทางขวาหมดครับ กว่าจะมากัน hatch น่าจะแตกแล้วครับ เรียบร้อยเสียไปอีกหนึ่ง hatch ครับ Scarlett แต่ประเด็น จะไปไล่เก็บตกได้ไหม Mutalisk อันนี้ฮะเนี่ยไล่เก็บตกแก๊งนี้ครับ เอาได้นะ แค่ต้องหาให้เจอครับ หาอยู่ครับ Scarlett ฮะเธออยู่ไหนเธออยู่ไหน เจอแล้ว ยังไงหาเหลี่ยมก่อน Marine เขาก็เยอะเดี๋ยว Baneling ครับ Baneling นี่ Baneling ตะล่อมต้อมมาตะล่อมต้อมมาโอ้ Baneling เจอยิงละลายหมดเลยแต่ไม่เป็นไรครับหลักๆคือคือเก็บ Medivac เก็บ Medivac ก่อนเรียบร้อย แลกกันมันมากครับเกมนี้ฮะ supply ตีขึ้นมาค่อนข้างสูสีกันแล้วโดนกันไป หมื่นสองพัน กับ หมื่นหกพัน ครับผมแต่ Scarlett ก็เจ็บเยอะกว่าครับในส่วนของ supply unit loss ฮะ match up กลับขึ้นมาจังหวะนี้ Byun น่าจะต้องเลือกทอมาครับทอเป็น unit ที่ตอบโต้ Mutalisk ได้ดีมากๆเลยครับนี่ก็ตอบโต้กันด้วย tech ล้วนๆเลยนะ จาก Scarlett กำลังจะพลาดพลังก็แก้ tech กลับมาเป็น Mutalisk ครับ Mutalisk ไล่เคลียร์ Medivac ไล่เคลียร์ Marine ได้ฮะและจังหวะนี้ Byun ก็นั่นแหละครับสับ tech ไปทอแล้วฮะ กำลังจะเข้าสู่ช่วง late game เป็นเป็น late game ที่ขยาย map กันไม่ค่อยเยอะนะที่สามนาทีครับ expand กันไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะเพราะใส่กันรัวๆเลย ผลัดกันรุกผลัดกันรับ supply ผลัดกัน drop ไป drop มาครับเนี่ยดู army ฮะ เส้นสลับกันนำสลับกันตามครับ จะเป็น Byun นะที่ดึง army ได้เยอะกว่าพอสมควรเลย โอเคมาดูในส่วนของ income อยู่ทางฝั่ง Scarlett ครับตอนนี้ครับ แล้วอยู่ที่กลาง map ครับ ดึงเซลนากาไว้อยู่ครับ Byun นะครับมุมมองดีกว่า Scarlett ก็ไม่อยากจะ fight ด้วยฮะ หาเหลี่ยมอ้อมอยู่ อ้อมมาจังหวะนี้อู้ยเห็นทอแล้วครับได้ข้อมูลมาละ แต่น่าจะเห็นทอตั้งแต่ยืนเข้าคลิปแหละมาแล้วด้วยนี่หว่า โอ้นี่ครับมูท่าแอบมาเนียนครับจังหวะนี้โอ้แต่เจอ Marine เขาก็รอกันกันอยู่ต้องถอยกันออกมาก่อน โอ้ยโดน rush เข้ามา อืมอยากจะเข้าก็เข้าไม่ได้เขามีทอ Marine ครับกันอยู่ เสีย hatchery ไปครับ Scarlett ครับ แต่ทางฝั่ง Byun ก็ supply block นะเสีย supply depot ไปครับเมื่อสักครู่นี้ที่ฐาน expand แล้วมาต่อมีทอครับ ยังไงเอ่ยโอ้โหแต่ไม่ยอมอ่ะเอา Baneling มาระเบิดทอฮะ อ่ะเอาไงกัดฟันไหมกัดฟันยิงกัดฟันยิงโอเคจมทอไปได้ครับผมได้ Medivac ไปตรงนี้ต้อง lift up command center หนีมาครับ Byun ต้องกลับมาการพอกลับมาการปุ๊บ Scarlett อาศัยจังหวะนี้ตีอบหน้าอบหลังทันทีครับผม Baneling zergling ฮะ rush มาแนวหลังครับตุ้มตามตุ้มตามเละเรียบร้อยกลายเป็นโกโก้ครันช์ supply drop มาครับ Byun โอ้โหเดือดจริงๆฮะราชินี Zerg คนนี้ เป็นสัญญาณเตือน Byun อีกรอบหนึ่งครับว่าถ้าจะบุกชั้นก็ดูหลังบ้านให้มันดีๆ ยังไงครับแล้วไหลเข้ามาต่อที่ฐาน expand ตรงนี้ครับ มี Siege Tank ฮะกับ Marine โซนโซนให้อยู่ครับ คงเข้าไม่ได้แต่ Scarlett Income สบายแล้วฮะอยู่จากฐาน expand ตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก base ครับหก hatch นั่นเอง นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นครับแต่ Byun เนี่ย expand ค่อนข้าง delay ไปนิดนึงนะทำให้ income ค่อนข้างตามฮะ แล้วยังไงถึงตัวไหมถึงตัวไหมถึงตัวไหมทอระเบิดครับผมเรียบร้อยฮะ เอาของหนักๆออกไปก่อนนะ แล้วก็ mass up Zergling กลับขึ้นมาใหม่ครับผมแล้วก็น่าจะ morph เป็น Baneling อะ ยังไงตอนนี้ income ไม่ใช่ปัญหาของ Scarlett ครับ เป็น Byun มากกว่าฮะตอนนี้ที่จะทำยังไงครับ มี Widow Mine มาด้วยครับรอบนี้มี Widow Mine มา zone up ให้ก็ไหลเข้ามาไล่เคลียร์ creep tumor ไปก่อน กำลังจะมาปิด hatch นี้อีกรอบหนึ่งฮะแมส Scarlett นี่ฮะไล่จับคนตกรถครับโอเคเรียบร้อยฮะตัดกำลังเสริม Marine ไปได้ครับ ไล่เคลียร์ Widow Mine ได้เคลียร์อะไรไหลก็ไม่ถึงฐาน expand ต่อครับก็ต้องโยกทัพกรรมการหรือเปล่าฮะไม่กันครับเอา hatch แรก hatch เหรอ แต่นี่เขาไหลยาวเลยนะนี่รุมซ่อมกันอยู่ฮะไม่ยอมครับสำคัญมากเลยฮะ expand base นี้เพราะเนี่ย mineral มันค่อนข้างจะล่อยหลอหมดแล้วครับที่ฐาน expand หลักจังหวะนี้เอา hatch ของ Scarlett มาได้ครับ Byun แต่ก็ต้องกลับมากันก่อนหรือเปล่าเอ่ยฮะนี่ไหลเข้ามาถึงฐาน tech แล้ว โอ้โหไล่เคลียร์ฐาน tech ไปไม่มีอะไรน่าสนใจก็ออกมาก่อนนะเสีย Overseer ไปหนึ่ง unit ครับ เนี่ยก็ไหลไปเรื่อยฮะมูท่า เจอแนว mineral line ตรงไหนน่าสนใจก็แวะซะหน่อยครับเขาเรียกแวะแวะซื้อฮะแวะซื้อของหน่อย เริ่มโดนหนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ยฮะ โดนไปถึง หมื่นเก้าพัน แต่ Scarlett ก็เหมือนเดิมฮะตราบใดที่คือมันเป็น Baneling ไงฮะ การใช้ resource ก็ค่อนข้างหนักหน่วงกว่าอยู่แล้วครับ ยังเอา command center ไม่ได้เลยฮะแต่ก็นั่นแหละครับ Byun เขาไม่ได้ expand หนักๆไงเออไม่เหมือน Zerg เนี่ย Zerg เขาก็ ไถ hatch ไปเรื่อยอ่ะเนี่ยอย่างก็ hatchery อย่างก็ hatchery จน supply เนี่ยจะ max แล้ว Scarlett พร้อมซัดสุดๆครับตอนนี้ครับ นี่ฮะ Army Value Mineral Gas ฮะ Zerg เยอะกว่าด้วย เอาละกำแพง Terran ครับ กำลังจะโดนบุกบ้างแล้ว แล้วก็โดนบุกมาจังหวะนี้ฮะ Baneling ซ้ายครับ โอ้โหโอ้โห overrun Baneling มา lift up หนีครับ Orbital Command แล้วเป็น drop Widow Mine harass นะ ขวาล่างของแผนที่ฮะ เขาเรียกมาน้อยแต่มานะ ก็พยายามป่วนๆอยู่แลก เอส ซี วี กับโดรนกันไป แล้วจังหวะนี้ drop Marine มา muta เขามากันแล้วครับ มาแล้วแตกหมดฮะแน่นอน โอเค แต่จังหวะบุกเมื่อสักครู่นี้ Scarlett ก็ supply drop ไปนะ แต่ Byun ก็เจ็บกว่าครับ แต่ด้วย supply ที่น้อยกว่านั่นไง โอ้แล้วก็นั่นแหละครับ harass ง่ายๆด้วยฮะด้วย Widow Mine ครับ แล้ว muta ยังไงเอ่ย ต้องเอาตัวรอดไปก่อนไหม หรือว่าเก็บไง เก็บ Medivac ไปก่อนนะ แต่เจอปริมาณ Marine แบบนี้ก็ไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปเหมือนกัน แล้วจังหวะนี้ Zergling ครับ ล้อม Marine มาก็ต้อง pick up กลับขึ้นไป ไล่เก็บทอก่อนนะ เรียบร้อยอยู่บน high ground แบบนี้เพื่อนมาช่วยไม่ทัน ได้ Marauder ไปอีกหนึ่งตัวครับแหม พยายามลง Widow Mine save ไปแล้วนะ แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีครับ โอเค มาโฟกัสกันที่ hatchery ที่อ่อนแอฮะ ทางฝั่ง Byun ครับ อ่า Scarlett ก็ไม่ยอมเหมือนกันฮะ แรกๆไปเลยครับ เคลียร์ในส่วนของ missile turret Marine เข้าถึงตัวก็ชิ่งหนีออกไป รอบนี้มาอีกรอบหนึ่งเป็น Zergling Baneling ครับ ตัดฐาน expand กันรัวๆตอนหวานนี้ฮะให้คุณผู้ชมดู income เอาไว้ครับ นั่นคือผลของรูปเกมตอนนี้ครับ ว่าใครจะอยู่ใครจะไปหรือใครได้เปรียบอยู่ครับผม ซึ่ง Scarlett Income ยังไม่ drop เลยครับ ประมาณ สองพัน กว่า แก๊สอีก เก้าร้อย กว่าครับ เพราะฉะนั้นทำให้สายป่านเขายาวกว่านั่นเองครับ ในการใช้ army ละลายไปอย่างนี้ครับ แต่ก็เตอตัด hatchery ไปอีกทางแล้วครับอ่านี้ Byun ทำได้ดีครับ ตัด income Scarlett ลงมาเหลือแค่พันเดียวแล้ว เหลือแค่ base นี้แล้ว Byun ยังไงเอ่ย โอ้ถ้าเก็บ base นี้ได้ Scarlett จะอาการหนักแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่า army ก็กลับมาสูสีกันแล้ว โอ้ได้ hatch นี้เรียบร้อยเลยปะ เรียบร้อยเลยครับผม Scarlett no income ครับ Scarlett no income แล้วกับ army ที่มีน้อยกว่าด้วย น่าสนใจตรงนี้ฮะ Byun อ่ะ เลือกคงเหลือ worker ไว้แค่ ยี่สิบสอง unit ครับ แล้วก็อาศัย mill ในการเก็บแร่ครับผม ลง army ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ฮะ แต่ army ของ Scarlett มีแค่ หนึ่งร้อยสาม เท่านั้น ทั้งที่เป็น Zerg ด้วยครับ ทั้งปริมาณ army มันควรจะเยอะกว่าครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงเอ่ย ไหลเข้ามาถึง ทางฝั่งนี้ให้ดู supply drop ครับอุ Byun เจ็บหนักเหมือนกันครับ แต่ Scarlett ก็เจ็บแล้วเหมือนกันครับ Marine ทางฝั่งซ้ายมาเติมครับเอา pick fight อ่ะ จังหวะนี้ pick fight เลยครับโอ้ยต่างฝ่ายต่างเจ็บนะ Baneling เข้าไปแต่ Medivac ก็พยายามจะฮิวสวนขึ้นมาเหมือนกันแล้วกด Stimpak พยายามหาหา muta อ่ะ muta เลี้ยวซ้ายไปแล้ว ต้องตามต้องตามหรือว่ายังไงพยายามจะตัด income อย่างต่อเนื่องครับ ตอนนี้ income นี่น่ารักน่ารุ้นกันมากๆครับ ประมาณสี่ห้าร้อยฮะ ยี่สิบเอ็ด นาทีผ่านครับ ก็ยังมองไม่ออกนะ โอ้โห โอ้โห Baneling ฮะ ที่ borrow ไว้ครับ ตัด income ไปได้อีกครับ supply drop ไป หกสิบห้า worker เหลือแค่ สาม unit ครับอ่าไวยอนงานหยาบเลยตรงนี้ฮะ สวยสดงดงามมากๆครับ จังหวะ harass ด้วย Baneling ที่มุดดิน เนียนไว้อะเนียน เนียนปล่อยให้ตายใจครับ โอ้แล้วจังหวะนี้หยาบเลย income ศูนย์ครับ mineral ศูนย์ income ศูนย์นะ มี army เท่าไหนใช้เท่านั้นแล้วครับ Byun ไม่มี เอส ซี วี มี เอส ซี วี แค่หนึ่งครับ หนึ่งตัวเท่านั้น แล้วถ้าหนึ่งตัวตรงนั้นตายไปก็คือ ไม่มีใครเก็บแร่แล้ว Marine เก็บแร่ไม่ได้อ่ามี mule มี mule ใช่ โอ้โห เพื่อนดึงไหลเลยพี่ Terran มี mule พี่ โอเค ยังมี mule อยู่ครับ เรียก mule มาฮะ income ขึ้นมา แปดร้อย ครับ army ยังคงเยอะกว่านะ Scarlett จะฉวยโอกาสนี้เลยหรือเปล่าครับ พยายามตัด supply ครับ แต่ Scarlett income ก็ค่อนข้างดูไม่ดีเหมือนกันนะ ก็ต้องใช้ army ให้คุ้มค่าที่สุด เรียกได้ว่าแลกกันหนักกันไปครับ ตอนนี้ก็แบบ เริ่มทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วครับ ทั้งสองทีม อ่า ทั้งสองคนฮะ Scarlett อาศัยฮะ เก็บแบบยาวๆครับ เพราะว่าเสีย hatch ไปงานแต่ mineral มันยังแน่นๆอยู่ครับ ก็อาศัยเดินเก็บเอาฮะ worker เยอะกว่าอยู่แล้วครับ แต่ muta ตรงนี้เจอไล่มาจนมุมแล้ว จนมุมแล้วครับ muta เราล้อมไม่หมดแล้ว ห้ามอ่าเป็น Zergling มา อุ้ย เจอ Widow Mine ฮะ โซนเอาไว้ให้ อุ้ย lift up เลยครับ Baneling มาฮะจังหวะนี้ supply ตามครับยอน โอ้โหเดือดนะ ไม่มีใครอยากตกสายล่างแน่นอนครับส่วนนี้ Scarlett โดนล็อกเอาไว้ครับ muta ชุดนี้ฮะ แต่ก็เป็นการสร้าง space ได้เหมือนกันนะ Marine อยู่กันชุดใหญ่เลยครับ พร้อมกับ Medivac ครับ ก็เลยเปิดโอกาสให้ในส่วนของ Zergling ครับ ทำเกมได้ โอ้โห Overseer มาไล่ไม่ยอมให้ Widow Mine มา zone up พื้นที่ใดๆทั้งสิ้นครับ อ่า แต่ก็ยังมี comm เล็กๆตรงนี้ฮะ Marine Medivac ครับ ไล่ตอด ไล่ตอด ไม่งั้นเก็บแร่ฟรีเหรอจ๊ะ โอ้โหต้องเอา Zergling เข้ามา ยังไงก็ต้องยอม ยังไงก็ต้องยอม ต้องยอม pick up drop pick up drop พยายามจะสู้ไม่ไหวเหมือนกันครับ โอเค Scarlett ดึง income มาละ เช่นเดียวกับ Byun นะ พยายามจะหนีครับ muta ตรงนี้หนึ่งตัวสองตัวโดนไปเยอะเหมือนกันนะ โอเค แต่เอาตัวรอดมาได้ครับ มาฮิวเรื่องไปครับ muta อย่างนี้เอาไวกิ้งมาเคลียร์ Overlord ครับ แต่ก็ยังไม่ supply block นะ รอหมัดฮุกอะจังหวะเนี้ยเหมือนเหมือน เจียนไปเจียนอยู่ทั้งคู่มาสักพักหนึ่งละ โอ้นี่ฮะนี่คือ ฐานหัวใจหลักเลยครับของ Scarlett แล้วกำลังจะโดนแล้ว push มาแล้วครับ Byun โอ้โหนี่ฮะไปที่ฐานกล่องดวงใจเลยครับฐานเงินถุงเงินถังเสีย hatch อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่ายังไงกด Stimpak ยัดโดนมา Baneling มาครับน่าจะเป็น last fight แล้วหรือเปล่าฮะใครชนะ fight นี้น่าได้เกมนี้นะผมว่า แล้วก็โอ้โห Scarlett supply drop ยับเลย Byun ยังเอาตัวรอดออกไปได้ครับ supply ยังคงดูดีอยู่ฮะเจ็ดสิบสองครับ army ห้าสิบหก แต่ก็เหลือแค่นี้แล้วอ่ะเออ มานี่แหละ the last fight มี Marine สามสิบแปด Marauder หนึ่งนะไวกิ้งหนึ่งแล้วก็ Medivac หกครับ ทางฝั่ง Scarlett ก็นั่นแหละครับ Baneling Queen Muta ฮะแล้วก็ Zergling ครับ เจ็บหนักเหมือนกันนะ Scarlett income ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีครับ supply ก็เริ่มตามครับตอนนี้ แล้วถ้าโดนปิด hatch นี้ได้น่าจะ จี จี เลยครับนะป่วนอย่างต่อเนื่องครับ Byun พยายามจะปิดเกมนี้แล้ว โอกาสอยู่ตรงหน้าครับ ขอแค่ป่วนยังไงก็ได้ไม่ให้ Scarlett เก็บแร่ได้ฮะตรงนี้ เอาแล้วครับ Scarlett หลังชนฝามา Marine นะมาทวงคืนพื้นที่ครับ ยังไง Baneling ไหลกันเข้ามาจังหวะนี้เคลียร์ไม่ได้หมดแล้วฮะ จี จี ครับ Scarlett กันไม่ไหว โอ้เกมนี้ฮะพลิกไปพลิกมาจริงครับในจังหวะสุดท้ายคือ การตัดสินใจ ล้วนๆเลยครับ Scarlett เลือกที่จะใช้มู Muta เป็น unit ที่ ถ้าปิดไม่ได้อะช่วง late game พลังมันจะ ไม่ค่อยมีมันเป็น unit harass แต่เป็น harass แบบไม่ใช่เหมือน harass เหมือนพวก Banshee เหมือนพวก Oracle ออยเลที่ไปแบบลำสองลำก็ได้ คือพลังของ Muta คือต้อง grouping ฮะเยอะๆนิดนึงซึ่งมันจะไปหนัก resource หนัก supply ครับ แล้วพอมันเจอ Marine อย่างที่เห็นนะละลาย Marine แบบด้วยห้าสิบ mineral แต่ปริมาณเท่ากันอะไรเงี้ยฮะเออแต่มี Medivac ค้ำหัวเนี่ย ซึ่งปริมาณไม่เท่ากันอยู่แล้ว Marine มา resource หนึ่งไง นั่นแหละครับ เป็น Byun นะอาศัยแบบใจเย็นกว่าเหมือนจะพลาดพลั้งไปด้วยนะเออแต่ก็ยัง กลับมาได้ครับ เข้าสู่รอบต่อไปสายบน Scarlett ตกไปสายล่างครับผม โอเค เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างฮะกับเกมนี้แล้วเจอกันที่คู่หน้าครับผมกับรายการ ที เอส แอล นะ Team Liquid Star Leader ซีซั่นแปดครับผมกับผม Pingac ฮะที่มาพากย์ให้ได้รับชมกันแล้วเจอกัน